อีกสักครู่เดียวนะคะ เราจะได้นำพาครอบครัวเจ้าบ่าวแห่ขันหมากไปยังเรือนของเจ้าสาว ครอบครัวเจ้าสาวจะยินดีต้อนรับขบวนขันหมากด้วยคุณงามความดีค่ะ นี่แหละค่ะความสง่างามสุภาพบุรุษท่านนี้เข้าตามตรอกออกตามประตูมาเป็นสุภาพบุรุษนะคะที่โตที่ต่างประเทศ แต่วันนี้ยังทำถูกต้องงดงามตามขนบธรรมเนียมประเพณีให้เราอีกด้วย เรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายตัวจริงนะคะ ที่ตั้งใจจะแห่ขันหมากนะเคลื่อนตัวไปยังบ้านเจ้าสาว เพื่อที่จะได้ขออนุญาตครอบครัวเจ้าสาวใช้ชีวิตร่วมกันกับเจ้าสาวนั่นเอง สง่างามเหลือเกินนะคะ สุภาพบุรุษท่านนี้เข้าตามตรอกออกตามประตูมาสง่างามจริง ๆนะคะ ตั้งขบวนขันหมากพร้อมเพรียงแล้ว อีกสักครู่เดียวเมื่อพร้อมเพรียงทั้งสองฝ่ายพิธีกรจะได้โห่นำในขบวนขันหมากนำพา ขบวนขันหมากมหาเศรษฐี เคลื่อนตัวไปยังบ้านของเจ้าสาว ครอบครัวเจ้าสาวด้วยคุณงามความดีค่ะ